สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> วันนี้ก็ยังอยู่กับพี่ yaris แล้วก็น้องkumamon ต่อนะ ในหัวข้อของการอัปเกรดรถขั้นต่อไปหลังจากที่เราได้ทำการติดเบรกแล้วนะ ว่าจะต้องทำอะไรต่อ เราก็มาดูเขาคุยกันดีกว่า รุ่นพี่ครับ ตอนนี้ผมก็มีเบรกแล้ว คราวนี้ผมควรติดอะไรอีกครับ นายคิดว่ายังไงล่ะ ตอนนี้ผมคิดว่ารถผมมันช้าเกินไปแล้วครับ วิ่งยังไงก็ไม่มีทางหลุดรางครับ ถูกต้องแล้วล่ะ ด้วยรถเดิมๆที่มาจากกล่องนะแค่นายติดเบรกเข้าไป นายก็สามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานแทบจะทุกสนามแล้ว เพราะงั้นนายไม่จำเป็นต้องรีบไปเปลี่ยน roller หรืออะไรทั้งนั้น มันไม่ช่วยให้นายเร็วขึ้นหรอก นายต้องเริ่มจากการเปลี่ยนมอเตอร์ก่อนนะถูกแล้วเก่งมาก ภูมิใจเหลือเกินตอบถูกเป็นครั้งแรก เพราะงั้นคราวนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าซูโม่มันมีมอเตอร์อะไรบ้าง รุ่นพี่ครับมอเตอร์ตรงนี้เนี่ยแรงๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะ รับรองว่าแค่ใส่เข้าไปแล้วก็ปลิวหลุดรางแน่นอน ถ้างั้นผมควรจะลองเริ่มจากอันไหนก่อนดีครับ พี่ก็แนะนำว่าให้ลองจากเบาไปแรงนะ ถ้าแรงไปเลยยังไงก็หลุดรางแน่นอน อย่างเจ้ามอเตอร์ส้มเนี่ยมันก็เป็นมอเตอร์ที่แรงขึ้นมาจากเดิมนิดหน่อย ถ้านายลองเอาไปใช้ดูแล้วก็นายอาจจะยังไม่หลุดรางก็ได้ เจ้ามอเตอร์ส้มเนี่ยคือ Torque Tune นะ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ดำแดงอันเนี้ยคือ Hyper Dash รุ่นแรกเก๋ากึก แต่ยังแรงอยู่เลย รับรองหลุดรางแน่นอน ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยซูโม่ตอนเด็กมันรู้แค่ว่า มอเตอร์เนี่ยมันแรงมันก็ซื้อมาแต่มันเล่นไม่เป็นหรอก มันคือ Plasma Dash Motor มอเตอร์ที่เร็วที่สุด ใน tamiya ทั้งหมดไงล่ะ ถ้างั้นผมอยากใส่ Plasma Dash เลยไม่ได้หรอครับ ด้วยสภาพของนายในตอนเนี้ยหลุดรางแน่นอน ก็ขอแนะนำให้ลองใช้เป็นแค่มอเตอร์ส้ม Torque Tune นี้ก่อนนะ และถ้านายวิ่งด้วยมอเตอร์ส้มได้อย่างดีแล้วล่ะก็ นายก็ลองเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ดำแดง ถ้าหากว่านายหลุดรางแล้วก็เราก็จะเข้าสู่บทเรียนต่อไปกันยังไงล่ะ ได้ครับ เดี๋ยวผมลองไปวิ่งดูก่อนนะครับ
อันนี้ก็คือkumamon ที่เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ Torque Tune แล้วมอเตอร์ส้มนะเพื่อเห็นความสำคัญของเบรกคือเลยเอาเบรกออก <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาวิ่งแบบไม่มีเบรกกันก็จะรู้ว่ามันปลิวเป็นยังไงนะ แล้วเดี๋ยวค่อยติดเบรกให้ ปลิวตรงไหนอีก ยังไม่ปลิวนะ เฮ้ยไม่ธรรมดา จริง แต่จะปลิวอยู่นะเนี่ย อ๋อน้องจะปลิวแล้ว น้องกิ้งไปแล้ว นี่ก็คือผลของการไม่มีเบรกอะไรเลยนะ เดี๋ยวเราติดเบรกแล้วเรามาดูผลงานใหม่กัน เกือบความแหละ น้องหลุดรางไปแล้ว
รุ่นพี่ครับ ผมไปลองวิ่งมา2รอบโดยที่รอบแรกเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ torque จูน แต่ไม่ได้ติดเบรกปรากฏว่ากลิ้งตีลังกาเลยครับที่สะพานนั่นน่ะ ส่วนรอบที่2ผมลองติดเบรกขึ้นมา ก็ทำให้วิ่งผ่านสะพานได้ง่ายขึ้นแต่ปรากฏว่าสุดท้าย เลี้ยวแล้วพลิกตีลังกาตรงทางโค้งครับแหกโค้ง นั่นแหละ การที่นายมีเบรกนายก็สามารถผ่านสะพานได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น แต่นายยังใช้ roller แบบเดิมอยู่ซึ่งมันไม่ดีพอสำหรับการเลี้ยวด้วยความเร็วสูงอย่างนี้ เพราะงั้นในคราวหน้า เราจะมาคุยกันเรื่องของ roller และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยวแบบเบื้องต้นกันนะ ได้เลยครับรุ่นพี่ขอบคุณมากครับ อดใจให้ถึงคราวหน้าไม่ไหวแล้วสิ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย